โอเคครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ SideStory EP ที่ 2 นะฮะ ไปครับ เราต้องไปเก็บของนะฮะ เตรียมของก่อนครับ เตรียมอะไร อาหารมีแล้ว อันนี้เหล็กของออสตินนะ นี่เหล็กของเรา ต้องการของเหล็กไหม ต้องการไหม ต้องการไหม มา ต้องการอยู่ดีฮะ เอาขวานมา ขวานเหล็กนะครับ เราต้องการความรวดเร็วนะ pickaxe เหล็กนะฮะ เพื่อจะเอาหินมาครับผม มา แล้วก็ขวานหินหน่อย อันหนึ่ง ทอสมีแล้วฮะ กั้วมีแล้ว นี้ไม่เอา ชุดเกราะยังไม่เอาครับ ไปลุย เดี๋ยว กลางคืนเฉย นอนก่อนครับ เอาตินเอาเตียงไปด้วยเหรอ เอาตินเอาเตียงไปไหนอะ โอเคฮะ เช้าแล้ว เช้ายัง ดูดิ กินข้าวก่อนครับ กินข้าวเช้าครับ โอเค เดี๋ยวมีเนื้อไหม เนื้อดิบไม่มีนะ เดี๋ยวเราออกไปทิ้งขยะข้างนอกครับ อากาศสดชื่นจังเลย creeper อยู่ตรงนี้ แล้วก็ creeper อยู่ตรงนั้น ทำไมเยอะจัง ระเบิดสิ ระเบิด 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 เร็ว โอเค อีกตัวตัวเย่ยัง ยังครับ เรียบร้อย ระเบิดในน้ำแล้วก็ปลอดภัยสิครับ อ่ะ ไอ้ ทำอะไร มาทำอะไรตรงนี้ อย่า ไม่ปลอดภัยครับแถวนี้ เอาของที่ไม่ได้ใช้ทิ้งลงน้ำไหมฮะ ทรายพวกนี้ไม่เอาครับ หมึก หนังไม่เอาฮะ เอาหนังไว้ก่อน ดอกไม้เอาไปก่อนครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเอาข้างหน้านะ พวกนี้ทิ้งไปฮะ เอาเตียงอยู่นี่เฉยเลย เอาเตียงไปเก็บก่อนฮะ เดี๋ยวตินมาไม่มีเตียง โอเค เอาเลย มาเจอเตียง วางไว้นี่ โอเค ไปเก็บของกันครับ ประตูเปิดไว้ไหม ไม่เปิดครับ ปิดไว้ ออกปะ เดี๋ยวทำอะไรตรงนี้ครับ ขึ้นยากเหลือเกินฮะ เป้าหมายแรกของวันนี้คือ เก็บไม้นะ ไม่มีอะไรนะฮะ ข้าวไว้ก่อนฮะ โอเค มีอะไรเผาไหม ไม่มีนะ ได้ทอชมาเดี๋ยวค่อยมาเอานะฮะ เช็คตรงนี้ก่อน มีอะไรไหม เอานี่ไป เอาเหล็กเก็บไว้ เดี๋ยวตุยฮะ ไปทุกคน ไปตัดไม้กันดีกว่าครับ ว้าว ต้นไม้เกิดขึ้นเยอะเลย ตัดใกล้ๆพอ ลืม เอาขวานลงมา เอาขวานนี้มาก่อนครับ เดี๋ยวเหล็กเอาไว้ที่หลัง แล้วก็ pickaxe มีแล้วเนาะ โอเคครับ ขวานตัดเลย ใช้ขวานหินก็เร็วอยู่นะ เอา enchant ได้ไหม หรือเราทำ buff ดีนะ ทำ buff น่าจะดีนะ เดี๋ยวหาวิธีทำ buff มากันดีกว่า จะได้ฟันไวขึ้นนะฮะ เราไม่ได้ใช้ mod ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะฮะ เราต้องเตรียมตัวลงไปใน ถ้ำข้างล่างนะครับ ไปเก็บของเมื่อวาน ตายไปเยอะเหมือนกัน ตุเย่กันทั่วหน้านะ ทั้งออสตินทั้งเรา โอเค มาตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆฮะ เอาสัก 2-3 stack นะครับ เก็บไว้ ไม่รู้เวลาจะพอหรือเปล่านะครับ ตัดไปฮะ ต้นที่ตัดแล้วยังยืนใบยังอยู่ข้างบนอยู่เลย ยังตุยไม่หมดฮะ อะไรสีฟ้าๆฮะ เดี๋ยวค่อยไปดู ตัดต้นไม้ไปฮะ เรามาไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ เอาดินขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ไม้ลงมาตรงนี้ เราจะได้เห็นว่า ได้กี่ stack แล้วนะ เอาทอสไว้ข้างบน มา ไปต่อ เจอแกะครับ เจอแกะทำไงฮะ ฆ่าแกะดิครับผม น้องๆที่ ดูอยู่นะครับ ฆ่าแกะในเกมกับชีวิตจริงไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ไป พ่อแม่พาไป เที่ยวดูแกะให้อาหารแกะนะครับ เอามีดไปแทงมันไม่ใช่นะ ในเกมกับชีวิตจริงไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้มันต้องเอาความอยู่รอดในเกมนะ ใจเย็นนะน้อง ฝันเข้าไปฮะ มาไม้ แล้วก็เห็นในเกมเอามือเปล่าตีไม้แตกนะครับ ไม่ใช่อันในชีวิตจริงไม่ได้นะ มือแตกนะ ฝันเข้าไปครับ เก็บต้นไม้ไปครับ แร่เหล็กก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะครับ หายากอยู่นะ ต้นไม้เกิดมาเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้นไม้ ไปปลูกที่ อะไรนะ ดินแดงน้ำแข็งกันดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ นั่งเรือพายเรือไปครับ ไปปลูกต้นไม้ เพื่อทำเป็นบ้านพักตากอากาศ นะ ที่ ขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกใต้ดิ เพราะว่าตะวันตกเนาะ มาเลย ได้ไม้ไม่ถึงสแต็กเลยครับ ขวานจะพังแล้ว โอ้ ขวานพังง่ายมากครับ ขวานหิน โอ้แกะเยอะอยู่นะ แกะสีเทาซะด้วย แต่ตอนนี้ยังเนื้อยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใช้เนื้อ ตัดไปฮะกิ่งก้านสาขาไม้ ตัดไปอ้าวแกะ เดินมานี้เหมือนอยากจะ ให้เป็นอาหารของเราซะงั้น โอ้ลองเรียกซะด้วย ตัดต้นไม้ฮะตัดใบไม้ด้วยมันไม่ลงมา เรียบร้อย แตกกันไปเอาใหม่ แตกง่ายมากเลยสแต็กหนึ่งพอดีฮะ โอเค ทำให้พื้นที่มันโล่งนะจะได้ไม่มีซอมบี้ ตรงนี้ก็ต้อง ปักไว้นิดนึงนะ เผื่อซอมบี้มา เย็นแล้วนะ ตัดไปครับ ตัดไปนิดนึง มาต้นไม้จงมาเป็นของเราเสือ ตัดไปตัดไป โอเคใช้ได้เลย มาเลย โอเคโอเคใช้ได้ฮะ ข้างล่างน้องแกะเหรอ เรียบร้อยครับได้ขดมาแล้ว ไม้ได้2 stack ยังนะ ไม้สีขาวยังไม่ได้เลย ไม้สีขาวคือพันธุ์อะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ ยูคาลิปตัสเหรอ ไม้ double A ครับ ไม้ที่ทำกระดาษใช่ไหม ตัดไปตัดไปเลือดยังไม่ถึงครึ่งนะโอเคใช้ได้อยู่ โอเค มาตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ โอเคครับผมเอามาอีกเอามาอีก โดดขึ้นไป โอเคลดลงมาแล้ว มันมืดมืดอยู่นะ อ่ะปักไว้นิดนึงฮะ ตัดต้นไม้ เดี๋ยวเราไปขุดหินกันข้างล่างนะครับ เก็บสต็อกไว้ เพื่อไว้ใช้นะฮะ มาต้นไม้ต้นขาว ต้นอะไรไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะชื่อต้นอะไรอะ ไหนดูสิ บีล็อกบิ๊กบริกอ่ะ ไม่มีชื่อเหรอ เดี๋ยวขอไปหาใน Google เอานะฮะ ตัดกันไป มาอีก โอ้ เถาวัลย์นะเถาวัลย์เต็มเลย ตัดขึ้นไปตัดขึ้นไป ดูนี่ได้เท่าไหร่ละ56ครับอีกนิดเดียวครับอีกสักต้นหนึ่ง แล้วค่อยไม้ไปเก็บนะไม้ไว้ใช้ทั้ง เผาไฟ แล้วก็เอาไปทำสติ๊กได้ มา โอเค ลงมา ถ้าเป็นเรื่องจริงโดนหูนี่ตุยเย่ไปแล้วเนี่ย โอ้ยมีเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวเราจะทำสวนอะไรอีกนะครับ ขยายพื้นที่ไป อึ๊บ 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 โอเค อีก stack หนึ่งแล้วกันนะ อีกสักนิดนึง เข้าไปขุดหินนะวันนี้สำหรับ SideStory นะครับ มาเก็บไม้นะฮะ เก็บหิน ทรายไม่ต้องห่วงมีเยอะแยะ เดี๋ยวเราทรายมาทำ อะไรทำกระจกกัน ต้นขาวอยู่นี่นะ ต้นขาวสักนิดได้ป่ะ ต้นขาวนิดนึงนะ ต้องเอาไฟมาเผาอะถึงจะไหม้หมดเร็วๆ เฮ้ย เรามีไฟอยู่ เรามีฟินอยู่นะฮะ โอเคตัดอีกนิดนึง โอ้โห ยิ่งตัดยิ่งเพลินนะ จนกว่าจะแตก โอเค นิดเดียว อีกนิดเดียว ผ่าพวกนี้น่าจะพังนะขวาน โอเค ขวานพังแล้ว เลิก เอาลงไปเก็บใน อันนี้ก่อนแล้วกัน มา เอาไม้ขึ้นมาเก็บครับ ไม้ขึ้นมาเก็บ โอเค เอาสีขาวติดตัวไป นะ ไปฮะ ไปขุดที่ขุดทางไหนเนี่ย ทางนี้ เย็นแล้วฮะ ตอนนี้เย็นแล้ว ตรงนี้มีหินอยู่ มา ขุดหินกันดีกว่า ขุดไป โอ้ขวาน pickaxe หิน เอ้ย pickaxe เหล็กพังไปแล้ว โอเค ขุดไป เพิ่มสักหน่อยก็ยังดี มันเป็นดินเหนียวเนี่ยอันนี้ ดินเหนียวใช้ไม่ได้นะฮะ ต้องการหินอย่างรุนแรง ขุดไป ขุดไป มา โอเค เก็บมาฮะ โอ้ถ้าขุดเร็วได้ก็ดีนะ แต่ขุดช้ามากเลยนะ รู้สึกว่าจะมืดแล้วนะฮะ ไหวไหม อยากขุดต่อได้นิดหน่อย มา กี่อันแล้วไม่รู้เนี่ย จะมีซอมบี้มาไหม ไม่รู้นะ เราต้องรอดนะวันนี้ เอาหินมาดูซิ 1 อัน โอเค เกือบละ เกือบได้ละ เกือบได้สแต็กหนึ่ง ตรงนี้จะเจอเหล็กไหม เลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะของ pickaxe ก็คือยังได้อยู่ แหล่งฟาร์มหินครับ เมื่อคืนเอาน้ำเข้ามา ไอ Infinity Stone เละไปแล้ว โดนน้ำไหม้ไปเลย เราต้องไปหาลาวามาเพิ่มนะ แต่เมื่อคืนลงไปถ้ำยังไม่เจอ แต่คืนนี้น่าจะเจอนะ ถ้าลงถ้ำ ไปหาลาวากัน เพื่อจะเอาลาวามา ทำ Infinity Stone นะ เจมต้องลงไปขุดบ่อยๆนะ ขุดในบ้านเลย สวยด้วย สว่างด้วย มา อีกนิดเดียวครับ อีก stack หนึ่งครับ ขุดไป เลือดจะหมดแล้ว ขุดไวอยู่นะ ไม่ธรรมดา โอ้ ถ้าเจอ เหล็กได้ก็ดีนะ แต่ไม่เจอ อ่ะ รู้สึกว่า จะมืดนะ เข้าบ้านทันไหมเนี่ย มีหมูมาตรงนี้ด้วย มาทำไมตรงนี้ 45 46 47 ฮะ อีกแถวหนึ่งน่าจะครบ แถวนี้น่าจะครบครับ มีหมูลงมาเดินเล่นด้วย ลงมาไหมไม่รู้ จัดไป โอ้ pickaxe แตกไปแล้วหนึ่งครับ โอเค 63 64 โอเค ครบ2 stack ไปครับ หาบ้าน โอเค มีไหม มีบี้ไหม ไม่มีนะ วางทอสไว้เยอะอยู่นะ มีวัวอาศัยอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี ปักทอสตรงนี้หน่อยหนึ่ง 10 บล็อกน่าจะโอเคฮะ เดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนู้น เราไม่ได้ปักไว้ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้น่าจะไล่พวก บี้ออกไปได้เยอะอยู่นะ เรามีเรืออยู่ตรงนู้น โอ้ ตรงนู้นยังไม่ได้ปักทอสไว้ ขึ้นไป ปึ๊บ มา ขึ้นมาฮะ โอ้ย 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 ขึ้นยากนิดนึง โอเค ตรงนี้ฮะ ไม่มี ปักไป ข้างล่างอันหนึ่ง สว่างสวัย มา ไปได้ฮะ มีบี้มาตัวหนึ่งครับ บี้ทะเล โอ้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  กันไว้ครับ กันไว้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร รอบๆนี้น่าจะปลอดภัยแล้ว เช็คละ เช็คละ ตรงนี้มืดไปนิดนึงนะ ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะ โอเค หมาเป็นไร หมาจิ้งจอกน้อย จิ้งจอกน้อยเป็นอะไร มาขู่เราทำไม เดี๋ยวย่างกินซะเลย เจอซอมบี้ตรงนู้นนะ ไก่ โอเคฮะ วันนี้ก็ SideStory ก็จบเพียงเท่านี้นะ ครบแล้ว ลงไปครับ ค่อยๆลงไปฮะ เต่ามาทำไมตรงนี้ เต่าจะเข้าบ้านเหรอ อะไรอ่ะ โอ้ ตัวเด็กตบด้วย โอ้ โหดมาก โอ้ หมุนหมุนหมุน โอเค ไม่เป็นไรครับ เข้าบ้านดีกว่า เข้ามาไม่ได้หรอกวาย มี monster อยู่ในนี้ โอเค ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็ อ้าว หมดฮะ เผาเลย เผาเลย เหล็กมา เอาอาหารไป ได้เยอะอยู่ มีอะไรเผาไหม ทองมาฮะ โอเค ครบแล้ว เอาของเก็บไว้ในตู้เหล็ก ทองเก็บไว้ครับ ขนแกะ รวมกันได้ ขนแกะสีเทา โอเค มีโบ enchant จาก skeleton นะ เอาหินเก็บไว้ฮะ เผื่อต้องใช้ อันนี้ cobblestone เหมือนกันแต่คนละสี ของมีพอใช้ อันนี้เพิ่มไปนิดนึง อันนี้ไปนู่นเลย เมล็ดพันธุ์ไม่มี เก็บไว้ก่อนฮะ เดี๋ยวเราไปปลูกนะ โอเค เท่านี้ก็โอเคนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปแล้วกันเนาะ Print screen ฮะ โอเค แล้วเจอกัน สวัสดี